สวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับทุกๆคนเข้าสู่ช่อง Today Variety มาพบกับแอดมินตั้มชวนคุยเช่นเคยนะครับ ในคลิปนี้เรามีข่าวเด็ดก็คือฮุนเซนมันกลัวแผนลอบสังหารคือแผนลอบสังหารเนี่ยนะครับมันมีมา สองสาม วันแล้วแหละนะครับแต่ว่าฮุนเซนเนี่ยออกอาการแรงมากกับความกลัวนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมาติดตามข่าวนี้กับข่าวอื่นๆที่น่าสนใจโดยเฉพาะเรื่องของการประชุม จี บี ซี ระหว่างไทยกับกัมพูชาด้วยเดี๋ยวเรากลับมาพูดคุยกันนะครับ เอาละครับเพื่อนๆเดี๋ยวเราจะมาติดตามเรื่องราวที่น่าสนใจนะครับเป็นข่าวทั่วไปสัก สองสาม ข่าวแล้วกันแล้วก็จะมีข่าวหลักๆอีกสักสองข่าวนะครับมาที่ Army Military Force ครับเมื่อเที่ยงของวันนี้คือวันที่เจ็ดนะครับสิงหาคมที่ผ่านมาเนี่ยนักธุรกิจชาวจีนในกัมพูชาแล้วก็อินฟลูเอนเซอร์ของชาวเขมรนะครับมอบสิ่งของช่วยเหลือแก่ทหารกัมพูชาในแนวหน้าจำนวนหนึ่งคันรถสิบล้ออาทิเช่นข้าวต้มมัดข้าวต้มมัดนี่มันสำคัญมากเลยนะอาหารสำเร็จรูปหน้ากากอุตสาหกรรมป้องกันสารพิษนะครับด้วยความที่มันมีข่าวเกี่ยวกับไทยใช้สารพิษเนาะเออทางชาวจีนนะครับที่เป็นอินฟลูเอนเซอร์กับเขมรเนี่ยก็ได้เอา ในส่วนของหน้ากากกันสารพิษเนี่ยมาแจกให้นะครับวิทยุสื่อสารแผงโซลาร์เซลล์แล้วก็เสบียงอื่นๆอีกมากมายเดี๋ยวเราไปชมวิดีโอกันสักนิดหนึ่งนะครับ
លេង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 
อ่ะอันนี้ก็จะเป็นภาพอาหารที่เป็นสุญญากาศนะครับมันจะสามารถเก็บไว้ได้นานที่เขาทำสุกไว้แล้วเรียบร้อยเนี่ยเขาก็จะแพ็คแล้วก็สุญญากาศเอาไว้เพื่อที่จะแจกจ่ายให้กับทหารนะครับตามแนวชายแดนที่ได้รับประทานแต่ผมไม่แน่ใจว่ามันไปถึงหรือเปล่านะแล้วก็นี่คือหน้ากากกันสารพิษนะเอ่อเอาอยู่หรือวะคือจริงๆอ่ะผมไม่แน่ใจว่าถ้าเป็นสารพิษหรือแก๊สพิษนะครับไอ้ ไอ้หน้ากากครึ่งใบหน้าแบบนี้มันเอาไม่อยู่หรอกฮะอ่าจากที่ผมเคยเขาเรียกว่าเคยจะถูกจัดฝึกอบรมในเรื่องของสารพิษหรือสารอันตรายหรือว่าพวกแก๊สพิษนะครับส่วนใหญ่แล้วนะอ่าหน้ากากที่ใช้ครึ่งใบหน้ามันเอาไม่อยู่ครับเพราะว่าถ้ามันแรงมากจริงๆเนี่ยเชื่อว่าทั้งใบหน้ามันคงไปหมดนะครับเพราะฉะนั้นครึ่งใบหน้าเนี่ยมันไม่ได้ใช้สำหรับสารพิษหรือว่าแก๊สพิษนะครับส่วนใหญ่เอาไว้ใช้ตามท้องไร่ท้องนาเวลาเราฉีดสารเคมีใส่ต้นหญ้าเนี่ยจะใช้แบบนี้ได้นะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ อาจจะมองไม่ลึกมากสักเท่าไหร่หรือไม่ก็ไม่มีความรู้นะครับแล้วก็ของอื่นๆที่เอามาแจกอีกมากมายนะครับอันนี้เป็นภาพตัวอย่างความคืบหน้านะต่อไปนะครับระหว่างกัมพูชากับ มาเลเซียนะครับได้จับมือกันโดยเมื่อวันที่ห้าสิงหาคมที่ผ่านมานะครับถ้าในในเตียเซฮารองนายกรัฐมนตรีและก็รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมได้มีการจัดประชุมทวิภาคีกับพลเอกโมฮัมเหม็ดผู้บังคับบัญชาสูงสุดของมาเลเซียนะครับพร้อมด้วยคณะผู้แทนทั้งสองฝ่ายเพื่อหารือเกี่ยวกับความมั่นคงในภูมิภาคและก็ความพยายามที่จะสร้างสันติภาพโดยเฉพาะอย่างยิ่งในตามชายแดนไทยและกัมพูชานั่นเองนะครับระหว่างการประชุมเนี่ยฝ่ายมาเลเซียได้ยืนยันการสนับสนุนที่แข็งแกร่งต่อการหยุดยิงระหว่างกัมพูชาและก็ไทยนะครับ พลเอกนิซัมเน้นว่าพลเอกนิซัมเนี่ยเป็นพลเอกของทาง มาเลเซียเนี่ยเขาได้เน้นย้ำว่าถ้าความจำเป็นเร่งด่วนในการจัดทำข้อกำหนดและก็เงื่อนไขหรือว่า ที โอ อาร์ และการจัดตั้งผู้สังเกตการอาเซียนเนี่ยนะให้เป็นไปตามกลไกที่น่าเชื่อถือแล้วก็มีประสิทธิภาพเพื่อติดตามการปฏิบัติตามข้อตกลงส่งเสริมความไว้วางใจซึ่งกันและกันแล้วก็สร้างสันติภาพที่ยั่งยืนให้ทันท่วงทีตามแนวชายแดนคือพูดง่ายๆว่าอยากให้มีการตั้งคณะกรรมการแล้วก็เซ็น มีการร่างข้อกำหนดอะไรต่างๆขึ้นมาคือก็คือเงื่อนไขนั่นเองนะขึ้นมาระหว่างแนวชายแดนว่าจะมีการประพฤติปฏิบัติกันอย่างไรแล้วก็เอามาเซ็นกันที่มาเลเซียเนี่ยจะได้มีบุคคลยืนยันว่า มีความต้องการกันอย่างไรบ้างประมาณนั้นนะฮะต่อมานะครับหน่วยกำลังพลของทหารกัมพูชานะครับเข้าร่วมฝึกหลักสูตรหน่วยปฏิบัติการพิเศษจู่โจมที่ เก้าหนึ่งหนึ่ง หรือว่าหน่วยรบพิเศษใบเล่แดงนะครับเบจริงๆใช้คำว่าเบเล่นะฮะเบเล่แดงแต่เราชอบเรียกใบเล่กันนะหมวกเบเล่แดงของกองกำลังกัมพูชากองของกองทัพบกกัมพูชานะครับพร้อมด้วยอาวุธปืนไรเฟิลจู่โจม Type ห้า Type ห้าสิบเก้า เลียนแบบ เอ เค สี่สิบเจ็ด โซเวียตรัสเซียนะเดี๋ยวเราไปดูการฝึกสักเล็กน้อยนะครับ
อาวุธទៀតសោត Ôi, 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 chậm lại, không, ôi, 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 ôi,ยัดชก ดะอาวุธ สำหรับ โปร วันเดียวอาวุธ
อ่ะไปกันต่อนะครับ แค่วิ่งแม่งก็ไม่เหมือนกันแหละ <laughs> กูกูว่าไม่น่ารอดอ่าข่าวอื่นๆที่น่าสนใจก็มีบ้างนะครับอ่าอย่างอันนี้นะครับเขาก็ได้เอามานำเสนอก็คือภาพสุดท้ายของหน่วยอ่าปฏิบัติการพิเศษพิทักษ์ฮุนเซนหรือว่า บี เอช คิว ล็อตสุดท้ายถ่ายตอนเมื่อวันที่ ยี่สิบหก กรกฎาคมก่อนเดินทางไปสมทบกับกองกำลังหน่วยในแนวหน้าที่เดินทางไปก่อนหน้านี้ที่ชายแดนนะครับ อ่าถ้ามีการรบอีกก็หวังว่าจะรอดกลับมานะไอ้ที่รอบสุดท้ายนี่ที่ว่าเนี่ยไม่แน่ใจว่าอยู่ที่สนามรบอยู่แล้วหรือเปล่านะเวลานี้นะครับเอาล่ะข่าวต่อมาที่เป็นหมุดหมายสำคัญนะครับของคนไทยนั่นก็คือการประชุม จี บี ซี ที่ผ่านมานี่เองนะครับได้มีการเปิด สิบสาม ข้อตกลงอันนี้ผมเชื่อว่าหลายๆคนนี้น่าจะติดตามในส่วนของข่าวที่เป็นข่าวในช่องหลักมาแล้วเรียบร้อยนะครับซึ่งผมก็จะอ่านให้ฟังแบบคร่าวๆทั้ง สิบสาม ข้อนะและเห็นว่ามี สอง ข้อแต่ไม่รู้ว่า สอง ข้อในนี้หรือเปล่านะครับที่เขาบอกว่าเขมรนั้นไม่ยอมรับนะครับข้อแรกนะครับยุติการใช้อาวุธทุกประเภทโจมตีต่อพลเรือนเป้าหมายพลเรือนแล้วก็เป้าหมายทางทหารในพื้นที่และทุกกรณีคือพูดง่ายๆว่าหยุดใช้อาวุธเลยไม่ว่ากับทางทหารหรือว่าทางพลเรือนนะครับสองรักษาสถานการณ์วางกำลังในที่ตั้งปัจจุบันสถานะตั้งแต่วันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคมโดยไม่มีการเคลื่อนย้ายกำลังพลแล้วก็ไม่มีการลาดตระเวนไปยังไปที่ตั้งอีกฝ่ายพูดง่ายๆว่าไม่มีการเคลื่อนกองทัพหรือว่า ใช้กองกำลังลาดตระเวนไปยังพื้นที่ของอีกฝ่ายไม่ว่าจะเป็นฝ่ายใดก็ตามนะครับสามไม่เพิ่มกำลังตลอดแนวชายแดนกัมพูชาและไทยสี่ไม่กระทำการอันเป็นที่ยั่วยุที่จะส่งผลให้เกิดความตึงเครียดแล้วก็มีกิจกรรมทางทหารเข้าไปยังดินแดนเขตน่านฟ้าหรือว่าที่ตั้งของอีกฝ่ายตามสถานตามสถานการณ์หยุดยิงตั้งแต่วันที่ ยี่สิบแปด ที่ผ่านมาแล้วก็ไม่สร้างโครงสร้างพื้นฐานทางทหารล้ำเข้ามาในเขตของแต่ละฝ่ายห้าไม่ให้ใช้กำลังต่อพลเรือนหรือว่าเป้าหมายทางพลเรือนในทุกกรณีหกปฏิบัติตามอนุสัญญาเจนีวาการปฏิบัติต่อผู้ที่ถูกจับกุมการอขอส่งตัวผู้ที่รับบาดเจ็บมารักษาในสถานพยาบาลอีกฝ่ายโดยจะขึ้นอยู่กับศักยภาพในการรองรับสถานพยาบาลแล้วแต่กรณีหรือว่าสำหรับทหารที่อยู่ในความควบคุมของอีกฝ่ายหนึ่งจะได้รับการปล่อยตัวแล้วก็ส่งกลับประเทศหลังจากยุติการใช้กำลังโดยสมบูรณ์รวมทั้งอำนวยความสะดวกในการ ส่งคืนร่างผู้เสียชีวิตอย่างสมเกียรติโดยเร็วแล้วก็มีการจัดทำการศพภายใต้สภาพที่ถูกสุขลักษณะด้วยความเคารพข้อหกเนี่ยพูดง่ายๆว่า อนุสัญญาเจนีวาเนี่ยนะครับมันมีการส่งผู้ร้ายข้ามแดนไม่ใช่ผู้ร้ายข้ามแดนส่งเชลยข้ามแดนนะครับโดยสมบูรณ์แล้วก็อีกอย่างหนึ่งสามารถที่จะเอาผู้ป่วยทางทหารเนี่ยนะฮะสามารถที่จะข้ามเขตมารักษาพยาบาลให้กันและกันได้นะพูดง่ายๆแบบนี้นะโอ้ยตายแล้วมีหน้าแล้วเราถึงแบบว่ามนุษยธรรมจริงๆแล้วคือมันมี อนุสัญญาของเจนีวาอยู่ด้วยนะครับเจ็ดกรณีมีความขัดแย้งกันด้านอาวุธทั้งตั้งใจและไม่ได้ตั้งใจก็ตามนะครับทั้งสองฝ่ายจะมีการหารือกันระดับผ่านกลไกทวิภาคีคือหมายถึงว่ามีการพูดคุยกันก่อนเพื่อป้องกันการขยายตัวของสถานการณ์แปดเห็นชอบให้เพิ่มในเรื่องของการปฏิบัติดังนี้คือหนึ่งดำรงการติดต่อสื่อสารอย่างต่อเนื่องนะครับสองจัดประชุม อาร์ บี ซี ภายในสองสัปดาห์ แปดจุดสาม นะครับดำรงช่องทางการติดต่อสื่อสารโดยตรงระดับรัฐมนตรีและผู้บังคับบัญชาการทหารสูงสุดของทั้งสองประเทศพูดง่ายๆว่าจะต้องมีการติดต่อสื่อสารกันอยู่เสมอมีการจัดประชุมทุกๆสองสัปดาห์อะไรประมาณนี้นะครับเออให้แบบว่ามันมีความต่อเนื่องในเรื่องของการจัดประชุมพูดคุยกันในระหว่างชายแดนนั่นเองเก้า งดเว้นการเผยแพร่ข้อมูลอันเป็นเท็จหรือข่าวปลอมโอ้โห มึงต้องพิจารณาเลยนะไอ้เขมรนะส่วนที่สองนะครับกลไกตรวจสอบและการหยุดยิงนะครับเป็นข้อสิบนะครับทั้งสองฝ่ายจะต้องดำเนินการตาม ผลหารือเมื่อวันที่ยี่สิบแปดกรกฎาคมซึ่งรวมถึงการหยุดยิงแล้วก็การมีคณะผู้สังเกตการจากประเทศอาเซียนนำโดยมาเลเซียสิบเอ็ดนะครับเห็นชอบให้มี อาร์ บี ซี ในแต่ละพื้นที่ ดำเนินการตามข้อตกลงการหยุดยิงโดยมี ผู้สังเกตการอาเซียนซึ่งนำโดยมาเลเซียเป็นผู้สังเกตการโดย อาร์ บี ซี เนี่ยจะพบกันเป็นประจำและก็ส่งรายงานให้กับ จี บี ซี ตามสายบังคับบัญชาของแต่ละฝ่าย สิบสอง ในระหว่างการจัดตั้งคณะผู้สังเกตการอาเซียนที่มาเลเซียเป็นผู้นำจะใช้กลไกคณะผู้สังเกตการชั่วคราวซึ่งประกอบด้วยผู้ช่วยทูตของแต่ละประเทศในสมาชิกอาเซียนประจำประเทศไทยและกัมพูชาทำหน้าที่แทนเป็นการชั่วคราวในส่วนที่สามการประชุม จี บี ซี นะครับ สิบสาม เนี่ย ให้จัดการประชุม จี บี ซี ในหนึ่งเดือนหลังจากวันที่เจ็ดสิงหาคมเป็นต้นไปสถานที่จะต้องตกลงกันภายหลังหรือมิเช่นนั้นการประชุม จี บี ซี วิสามัญเนี่ยจะถูกจัดขึ้นเพื่อพิจารณาการหยุดยิงนะ พูดง่ายๆว่าก็ยังจะมีการประชุมกันต่ออีกนะครับเพื่อให้เกิดความต่อเนื่องแล้วก็เกิดความเข้าใจกันดีทั้งสองฝ่ายนะมีอยู่สองข้อที่เขมรไม่รับโดยเด็ดขาดเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วมันน่าจะมีสิบห้าข้อนั่นเองนะครับอีกสองข้อที่เขมรไม่รับโดยเด็ดขาดนั่นก็คือในเรื่องของทุ่นระเบิดแล้วก็ในเรื่องของแก๊งคอลเซ็นเตอร์นะครับไม่ยอมรับสองข้อนี้คือพูดง่ายๆว่า อ่าพูดถึงสองข้อนี้มาปุ๊บเขมรปฏิเสธทันทีเนื่องจากว่าตัวเองทำอยู่นั่นเองนะครับก็เลยไม่สามารถที่จะรับสองข้อนี้ได้นะเป็นข้อตกลงในการหยุดยิงนะครับ เอาละมาถึง ประเด็นที่อยากจะพูดถึงมากที่สุดนะครับก็คือการลอบแผนลอบสังหารฮุนเซนนะครับปรากฏว่าจากการที่ผมได้อ่านข่าวมาประมาณสองวันในเรื่องของแผนลอบสังหารฮุนเซนเนี่ยฮุนเซนได้มีการตื่นตัวเป็นอย่างมากนะผมเชื่อว่ามันกลัวนะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าฮุนเซนเนี่ยได้มีการแถลงเมื่อวันที่หกสิงหาคมนะครับจาก World Forum ข่าวต่างประเทศเขาได้บอกเอาไว้ว่าฮุนเซนเนี่ยขอให้ นานาอารยประเทศนะครับไม่ว่าจะเป็นประเทศใดๆก็ตามในทางแถบยุโรปหรือประเทศใดๆก็ตามที่จะขายอาวุธยุทโธปกรณ์ให้กับทางไทยโดยเฉพาะเครื่องบินนะครับไม่ว่าจะเป็นกริพเพนหรือว่า เอฟ สิบหก ก็ตามแต่หรืออื่นๆใดๆที่พูดง่ายๆว่ามันจะก่อให้เกิดความเสียหายให้กับกัมพูชานะครับแล้วก็ทางด้านของฮุนเซนเองเนี่ยขอความร่วมมือว่าอย่าขายให้กับประเทศไทยกูละงงเขามีสิทธิ์ที่จะซื้อขายเสรีในเรื่องของอาวุธยุทโธปกรณ์ต่างๆใครมีเงินก็สามารถซื้อได้เพราะฉะนั้นแล้วมึงอ่ะกลัวนะครับกลัวอย่างเห็นได้ชัดว่าแผนลอบสังหารนั้นจะมีจริงและเชื่ออย่างสนิทใจนะครับซึ่งผมเชื่อว่ามันน่าจะเป็นข่าวที่ทางไทยเนี่ยเราปั่นไม่ไทยปั่นก็มึงพวกมึงปั่นกันเองนะเพราะว่าไอ้แผนลอบสังหารอะไรเนี่ยคงไม่ไม่ได้มีเกิดขึ้นถ้าเขาจะลอบสังหารมึงเขาคงสังหารไปตั้งแต่เมื่อตอนที่วันที่ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบแปด แล้วไหมนะครับอันนี้ความเห็นผมนะเพราะว่าผมมีความรู้สึกว่าถ้ามันจะลอบสังหารกันจริงๆหรือว่าจะฆ่าฮุนเซนฮุนมาเน็ตให้ตายจริงเนี่ยมันทำไปได้ตั้งนานแล้วเราไม่รอหรอกเพราะเรารู้พิกัดว่ามึงอยู่ไหนนะเออทีเนี้ยอ่าอาจจะบอกอาจจะฟังในประเด็นนี้สักนิดหนึ่งนะครับในประเด็นของการลอบสังหารเนี่ยทางฮุนเซนได้บอกเอาไว้ว่าเป็นเรื่องที่ยากที่จะเชื่อแม้ว่าผู้นำไทยอาจจะไม่ชอบตนหรือว่าฮุนมาเน็ตก็ตามแต่ไม่น่าจะเป็นไปได้ที่ผู้นำไทยจะเสื่อมศีลธรรมถึงขั้นวางแผนลอบสังหารตนแล้วก็ฮุนมาเน็ต โอ้ยขำสมเด็จยังกล่าวด้วยอีกว่าในประวัติศาสตร์เคยมีการพยายามที่จะลอบสังหารแม่ทัพที่เก่งเพื่อที่จะให้ชนะสงครามได้ง่ายแต่ในยุคนี้ไม่เหมือนในอดีต มึงจะบอกว่ามึงเก่งว่างั้นเถอะมึงไม่สามารถที่จะถูกลอบสังหารได้ง่ายอ่ะอันนั้นก็เป็นคำพูดของทางฮุนเซนนะครับเพื่อนๆก็พิจารณากันเอาเองว่ามันกลัวคือถ้าผมจะวิเคราะห์คือพูดง่ายๆเลยว่าสิ่งที่มันเตือนชาวโลกว่าเอออย่าขายอาวุธให้กับทางไทยแล้วก็เนี่ยนะครับออกมาแก้ตัวว่าไม่สามารถทำได้หรอกอดีตมันอาจจะพอทำได้แหละแต่ตอนนี้ทำไม่ได้หรอกเพราะว่า อ่ามันเก่งนะมันเก่งมันสามารถหลบได้หนีได้ดีได้นะครับไม่มีไม่มีหรอกที่จะทำแล้วก็ไทยมีศีลธรรมพอที่จะแหมทีอย่างเงี้ยมาอ้างนะว่าไทยมีศีลธรรมมากพอที่จะไม่ทำนะครับอ่ะความคิดเห็นของเพื่อนๆเป็นอย่างไรบ้างนะครับก็อยากให้เพื่อนๆนั้นลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูกันแล้วกันกับเนื้อหาข่าวในครั้งนี้นะครับในเรื่องของฮุนเซนกลัวแผนลอบสังหารจะเกิดขึ้นจริงนะครับปั่นข่าวกันไปอีกแล้วนะเอาละสำหรับคลิปนี้หมดเวลาลงเพียงเท่านี้เดี๋ยวเรากลับมาเจอเจอกันใหม่คืนนี้ไม่แน่เดี๋ยวผมแจ้งอีกทีนะครับเพราะว่าเนื่องจากว่าอ่าผมจะต้องไปทำธุระอีกหนึ่งวันนะครับอาจจะกลับมาไม่ทันหรือเปล่าไม่แน่ใจเดี๋ยวก็จะแจ้งให้ทราบผ่านทางโพสต์ของ YouTube กันแล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ